ปลูกตีนตุ๊กแก หรืออะไรก็ช่างเราไม่เข้าไปยุ่งข้างใน <laughs> แต่เราต้องการเช่นนี้แล้ว บันทึกว่าได้รับคืนแล้ว เป็นว่าบันทึกว่าได้รับคืนแล้ว
จะจัดครับตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมอะไรยังไงบ้างแล้วครับผม
วันที่ 19 นะฮะเรานัด 8 โมงเช้าที่สันเขื่อน อ่างแม่จอกหลวงหลังสนามกีฬา 700 ปีตอนนี้ทุกคนสนใจมากครับที่จะได้เข้าไปเยือนไปเห็นบ้านป่าแหว่งนะฮะหลายคนไม่เคยเห็น นะครับแล้วก็เราจะเข้าไปปลูกป่ากันด้วยเพื่อที่จะคืนความแหว่งให้กับป่า นะครับฉะนั้นวันที่ 19 เป็นเช้าวันอาทิตย์ มิถุนายนเนี่ยขอเชิญทุกท่านเลยนะไปร่วมขบวนกันนัดเจอกันที่สันเขื่อนเลยครับ อันนี้คือเราจะเข้าไปมีทั้งการแสดง พิธีฮ้องขวัญดอยสุเทพทางศาสนานะครับแล้วก็ ทุกท่านจะได้มีโอกาสไปปลูกต้นไม้ในพื้นที่ ป่าแหว่งนะครับ
อื ต้นไม้ที่จะไปปลูกนี้มีการคัดเลือกว่าต้องเป็นต้นอะไรยังไงบ้างครับผม
คือเราจะเน้นพวกต้นไทรไม้ทำลาย อาคารนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ยังมีกฎหมายว่ายังห้ามรื้ออาคารอยู่
ครับ
ฉะนั้นเราจะปลูกคลุมไปเลยอย่างเช่นตีนตุ๊กแก และบริเวณหน้าบ้านก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่พยายามจะบังก่อนแล้วกันแต่ถ้าเราหาทาง ที่จะแก้กฎหมายหรือว่ามีระเบียบที่เปิดช่องให้เรารื้อเราก็จะรื้อบ้าน เรายัง
อืม
มีความต้องการที่จะรื้อบ้านพักเหล่านี้นะอย่างน้อยตอนนี้ไม่มีให้ใครไปใช้ประโยชน์ครับ
อย่างเส้นทางที่จะเข้าไปตอนนี้เรามีการเตรียมเส้นทางเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับเส้นทางเนี่ยเราจะ เดินเข้าจากสันเขื่อนอ่างแม่จอกหลวงนะครับทางดีนะฮะทางชลประทานให้ความร่วมมือในการเกรดทางเข้าไปจนถึงรั้วด้านข้างป่าแหว่ง เดินกันสบายๆครับไปเดินชมป่าด้านนั้นเดินสัก20นาทีก็จะถึง
อืม
ด้านข้างป่าแหว่งแล้วเราก็จะเข้าไปดูพื้นที่ได้แล้วก็เข้าไปปลูกป่า
อืม
กันในนั้นครับ
อย่างเมื่อ4 ปีที่แล้วเราก็เคยเข้าไปปลูกกันครั้งหนึ่ง ไอ้ครั้งนั้นที่มีทั้งเข้าไปปลูกด้วยเข้าไปทำฝายด้วยถูกไหมครับเราเคยได้ไปดูไหมครับว่าหลังจากนั้น มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับตรง
น้อยมากครับตอนนั้นที่ไปปลูกแค่ครั้งหรือ2ครั้งเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่ได้พื้นที่คืนนะฮะเราเข้าพื้นที่ไม่ได้แต่ตอนนี้พื้นที่คืนมาให้ธนารักษ์แล้วนะเราสามารถที่จะเข้าไปดูแล
อืม
ไปติดตามได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากทางสำนักงานศาล
อืม
เข้าด้านข้างได้ตลอดครับ
อืมครับแล้วอย่างในส่วนของธนารักษ์ครับหลังจากที่เขารับคืนพื้นที่ไปแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีการดำเนินการหรือมีความคืบหน้ายังไงที่มันชัดเจนขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ตอนนี้พื้นที่กลับมาอยู่ธนารักษ์ทางธนารักษ์ก็ทำจดหมายไปทางมทบ33ว่าทหารอยากจะได้ไหมพื้นที่นี้ถ้าไม่ได้ธนารักษ์ก็ยังจะ รับผิดชอบอยู่ส่วนคุรุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็กำลังพยายามจะจำหน่ายแจกผมได้คุยกับธนารักษ์ว่าเราอยากให้เอาออกให้หมดเลยเฟอร์นิเจอร์เอาทุกอย่างเนี่ยให้มันล้างไปเลยบ้านเหล่านี้มันไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นของอะไรที่พอจะเอาไปใช้ได้ก็อยากจะ รื้อออกไปให้หมด ก็ให้คงเหลือแต่ตัวอาคารไว้แล้วก็เราจะปลูกพืชคลุมไว้
อืม
ก็ขั้นตอนตอนนี้ก็คือ เข้าไปปลูกป่าก่อนส่วนเรื่องอื่นทางเครือข่ายกำลังดำเนินงานติดตามอยู่ครับ
อืมสมมุติถ้าเกิดว่าทหารเขา จะใช้พื้นที่ต่ออย่างงี้ครับมันจะต้องมีข้อตกลงร่วมกันนะว่าเขาจะใช้พื้นที่ทำอะไรยังไงได้บ้างหรือว่าไม่ควรไปใช้อะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นมติของจังหวัดอยู่แล้วนะซึ่งทางมทบ33ก็เป็นกรรมการร่วมอยู่แล้ว
อืม อืม
ซึ่งคณะกรรมการจังหวัดเนี่ยแต่งตั้งโดยนายก
ครับ
ถูกต้องตามกฎหมายมติออกมาแล้วนะว่าห้ามใช้พื้นที่เหล่านี้ไปทำประโยชน์อย่างอื่นเพราะฉะนั้นบ้านร้างแน่นอนครับ
อืม
มันมีมติมาแล้วนะทุกคนก็ไม่ควรจะฝืน
อ๋อก็คือหมายความว่าไม่ว่าหลังจากเนี้ยมันจะไปอยู่ในความครอบครองหรือของใครเนี่ยก็คือขอให้ยืนตามมติที่เคยมีร่วมกันไว้ถูกไหมครับ
ใช่ครับมติของจังหวัดออกมาแล้วว่าไม่ให้มีใครไปอยู่ ห้ามใช้พื้นที่เพราะฉะนั้นทางจังหวัดผมบอกได้เลยว่า ไม่ต้องมีความคิดเลยว่าจะกลับไปใช้เป็นคอนโดเป็นที่พักที่อะไรเนี่ย
อืม
มันคืนพื้นที่ป่าให้ดอยสุเทพครับมันควรจะเป็นป่าครับที่ตรงนี้
อืม ส่วนจะรื้อทุบหรือไม่ยังไงเมื่อไหร่นี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะเรากำลังหาทางว่ามันจะมีช่องทางกฎหมายไหม ว่าเราจะรื้ออาคารตรงนี้ลงได้อย่างไรแต่ตอนนี้ถึงแม้รื้อไม่ได้เราก็จะเข้าไปปลูกบริเวณสนามหญ้าในตัวบ้านให้มันเต็ม เอาต้นไทรเข้าไปปลูก
อืม
เอาตีนตุ๊กแกเข้าไป เพิ่มให้มันกลายเป็นสีเขียวให้มากที่สุด
อืมก็คือถ้าไม่รื้อไม่ทุบมันก็จะเหมือนกับเป็นอนุสรณ์อย่างนี้ตลอดต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ถ้าคุณไม่รื้อ มันก็จะเป็นบ้านร้างที่จะแสดงว่านี่แหละสิ่งที่ทางรัฐ ทำอยู่เนี่ยมันเป็นอนุสรณ์ของความอุบาท เป็นแผลเป็นบนดอยสุเทพก็จะถ้าไม่รื้อก็เหมือนกับให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เข้าไปดูแล้วครับว่านี่คือผลงานของภาครัฐ